เซ็นทรัลพัฒนาจัดงาน Thailand Pride Celebration 2025 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 ตอกย้ำการเป็น The Pioneer of Equality โดยร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลในการจัดงาน Embracing Freedom เพื่อเปิดกว้างและยอมรับความหลากหลายทางเพศ พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวผ่าน Rainbow Economy โดยไฮไลท์ของงานก็ได้มีกิจกรรม Gen-Tailored ที่เซ็นทรัลในวันที่ 31 พฤษภาคม และขบวนพาเหรด Pride Parade ใน 19 สาขาทั่วประเทศ โดยคาดว่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้กว่า 1.3 ล้านคนทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการผลักดันให้ไทยเป็นเจ้าภาพ World Pride 2030 ในฐานะผู้นำซอฟต์พาวเวอร์ด้านความหลากหลายทางเพศด้วย
ครับเซ็นทรัลพัฒนาก็จัดงาน Pride for All เนี่ยเป็นปีที่ 6 นะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Freedom Equality นะครับ แล้วก็เรื่อง Human Rights นะฮะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับพันธมิตรทุกท่านนะฮะ ขยายเรื่องของการยอมรับของเพศสภาพนี้ขึ้นมานะฮะ จริงๆแล้วเราต้องการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับจัดงาน World Expo นะฮะตัว โทษนะงาน
World Pride World Pride 2030
World Pride โทษ นะ ใช่ใช่เราต้องการที่จะร่วมกันที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ World Pride ปี 2030 นะครับ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะฮะ เราจัดงาน 3 วันที่เซ็นทรัลเวิลด์คือวันที่ 30 31 นะฮะ วันที่ 30 มีตลาดคนโสดนะครับ 31 เนี่ยเราก็จะมีขบวนพาเหรดพิเศษจากคุณมิวส์บายเมทินีร่วมกับ House of Hill นะฮะ Drag Queen นะฮะซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะฮะจัดพิเศษขึ้นมา วันที่1เนี่ยเราก็ร่วมมือกับ Bangkok Pride เนี่ยมีขบวนพาเหรดจากสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยฮะอันนี้คือสิ่งที่ เรา ร่วมมือกับพันธมิตรเราทำแต่จริงๆ ปีนี้เนี่ยเรามีการจัดถึงในศูนย์การค้าเราถึง 39 ศูนย์นะครับ มีขบวนพาเหรดทั้งหมด 19 ศูนย์ แล้วก็เป็น City Parade ถึง 7 ศูนย์นะฮะในการที่จะขยาย Pride Month ของเราเนี่ยให้มีความสำคัญขึ้นครับ
คือทางกทมก็ดีใจนะครับ เพราะว่าทางเซ็นทรัลพัฒนาเองคุณลูกเกดเองนี่เป็นภาคเอกชน กลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ซึ่งตรงกับนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ที่เราให้ความสำคัญกับความหลากหลายความเท่าเทียมนะครับ แล้วก็งาน Pride Month เนี่ยก็ขยับขยายเรื่อยมานะครับ จาก 6 ปีที่แล้วเนี่ยจนมาถึงปีนี้ก็เรียกว่ามีการเตรียมตัวกันหลายภาคส่วนเลยนะครับ แล้วก็เป็นหมุดหมายที่สำคัญเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้ประชุมหารือกับทางกทมนะครับทาง Bangkok Pride ด้วยว่าเรามีความสนใจที่จะ bid ในการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี 2030 นะครับปีนี้ที่วอชิงตันดีซีนะครับอีก 2 ปีมีเจ้าภาพแล้วที่เคปทาวน์เขาจัดทุก 2 ปีนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ย ก็ยังว่างอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงานของทั้งภาคเอกชนหลายๆภาคส่วนก็ดีของทางภาครัฐก็ดีของทางกทมก็ดีเนี่ยมันจะเป็นการโชว์ความพร้อมที่สำคัญว่าเราจะมีความพร้อมที่จะไปเสนอตัวตรงนี้ไหมนะครับซึ่งเราทำ proposal ยื่นในปีนี้แล้วด้วยนะครับถ้าหากว่าเรามีความพร้อมเนี่ยก็อาจจะโชคดีนะครับนำมาซึ่งการเป็นเจ้าภาพซึ่งทุกคนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะนำมาซึ่ง Rainbow Economy ด้วยนะครับเศรษฐกิจต่างๆก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับทางเซ็นทรัลเองก็มีงาน3 วันนะครับแล้วกทมเองก็มีงานต่อเนื่องไปอีกหลายๆที่นะครับก็อยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในงานนี้นะครับรวมทั้งของคุณลูกเกดด้วยนะครับซึ่งจัดเป็นรายแรกๆเลยนะครับทางกทมเราก็ยินดีและดีใจที่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับเราพร้อมให้ความร่วมมือในทุกเรื่องครับ
ปีนี้ก็ต้องมีไฮไลท์แน่นอนอยู่แล้วค่ะเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ แต่ปีนี้นะคะก็ทางเกตแล้วก็ Muse by Metini ก็จะมากับ House of Heels ค่ะ ก็เป็นDrag House นะคะระดับประเทศค่ะ ซึ่งปีนี้เราก็จัดโชว์พิเศษสำหรับวันที่ 31 นี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพันธมิตร แสนน่ารักของเรานะคะเซ็นทรัลพัฒนาที่ร่วมกับทาง Muse มาเป็นปีที่ 6 แล้ว แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็เปิดรับนะคะในเรื่องของPride Month หรือว่า Diversity Equality นะคะ รู้สึกดีใจจริงๆเลยค่ะที่แบบว่าเราตั้งใจแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็หันมาแล้วก็เห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็นกัน
คิดว่าในเรื่องของ Pride Month เนี่ยเรียกว่า Rainbow Economy เนี่ยเราจะช่วยดึงกลุ่มที่เป็น LGBT+ เนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเนี่ยในสเกลประมาณอาจจะประมาณ 2-3 พันล้านนะฮะในการที่เพิ่ม spending ในศูนย์การค้าทุกศูนย์ในเซ็นทรัล 42 ศูนย์นะฮะแล้วก็คิดว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยในจำนวนเดือนนี้เนี่ยก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมาจากประเทศอื่นๆ นอกจากเอเชียนี่เข้ามา โดยเฉพาะยิ่งยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นะจริงๆก็ต้องยอมรับว่าแผ่วลงนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากยุโรปนะฮะแล้วก็ตะวันออกกลางนี่เข้ามาเสริมนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น quality traffic ที่เข้ามา ทำให้จำนวน spending ลดลงไม่ได้เยอะมากนะฮะจึงว่าน่าจะมีการชดเชยจากเรียกว่านักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพซึ่งเข้ามา ในช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ โรงแรมถูกแล้วก็ที่พักถูกนะครับ แล้วก็คิดว่าในการที่ทุกภาคส่วนร่วมกันทำเรื่อง Pride Month ขึ้นมา ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกโหมดหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็จะมีการ ทำแคมเปญเรื่อง ช็อปดีมีคืนขึ้นมา ก็น่าจะช่วย support ในช่วงที่เป็นช่วง เรื่องของททท.เองก็จะจัดเรื่อง Amazing Grand Trail ด้วยนะฮะก็จะมีการต่อเนื่องในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวในช่วง low season เนี่ยมันกระเตื้องขึ้นครับ ผมว่าใน short term เนี่ยไอ้มาตรการในการจัดเรื่องงานต่างๆ อย่างเรื่อง Pride เนี่ยซึ่งรัฐบาลก็ support หลายๆเต็มที่หลายๆอันนะฮะเป็นช่วงเดือน แล้วก็ในช่วงของ Grand Sale นะฮะซึ่งมันเซลล์ทั้งหมดเลยไม่ใช่ช้อปปิ้งอย่างเดียวทั้งโรงแรมทุกอย่างด้วย ก็น่าจะทำให้กระตุ้นให้การท่องเที่ยวนี้กลับมา เราวิ่งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพโรงแรมดีๆ ในประเทศเรานี่มีเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งสมุยภูเก็ตเนี่ยโรงแรมก็ยังเต็มอยู่นะฮะก็ยังเป็นเรียกว่าถ้านักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนี่เขาก็จะเลือกมาพักที่โรงแรมดีๆของเรานี่มากขึ้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวที่เป็น quality tourist เนี่ยเข้ามาแล้วก็ใช้เงินในประเทศเรานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาร่วม support นะฮะ งาน Pride Month ของเซ็นทรัลนะครับ เราจัดงานนี้เพื่อต้องการที่จะประกาศจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะฮะแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับและเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกในตัวตนของเราเนี่ยซึ่งเราก็ทำขึ้นมาแล้วก็มี voice ออกไปทั่วโลกแล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมงานนะครับแล้วก็มาช่วย support เราเพื่อให้เราได้เป็นเจ้าภาพใน World Pride ในปี 2030 ครับ
อ๋อนะครับ
เชิญ
ก็ทางกรุงเทพมหานครก็ ฝากเชิญชวนนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับจากต่างจังหวัดด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับเพราะว่าทางภาคเอกชนเองปีนี้ก็คึกคักจัดกันหลายที่นะครับเริ่มจากทางกลุ่มเซ็นทรัลเลยวันที่31 พฤษภานะครับวันที่ 1 ก็จะเป็นวันขบวนใหญ่ที่ทุกฝ่ายมาร่วมกันและยังมีต่อเนื่องไปถึงปลายเดือนนะครับก็อยากเชิญชวนเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะครับแล้วก็ดูแล เรื่องต่างๆทางเราก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลความพร้อมในทุกๆเรื่องนะครับก็ขอเชิญชวนครับออกมา ให้สนุกสนานกันในปีนี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็สำหรับเกดนะคะเจอกันค่ะวันที่ 31 พฤษภานี้นะคะที่ Central World ค่ะแน่นอนโชว์จะไฮไลท์ สุดๆเลยค่ะแล้วก็เกดก็จะไปจอยPride Parade ด้วยนะคะ Bangkok Pride ในวันที่ 1 มิถุนายนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเต็มที่ค่ะทั้งเดือนค่ะแล้วเจอกันที่ Pride Parade ค่ะขอบคุณมากค่ะ